กด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะพาเพื่อนๆไปลอง สวัสดีครับ วันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับพาเพื่อนๆมา แล่กัดนะครับมายกกัดนะครับยกขึ้น เมื่อวานนะครับสถานการณ์ก็คือฝนตกหนักมากโอ้น้ำท่วมนะครับเดี๋ยวรู้ไปเลยนะครับรอยน้ำนี่ ดีขึ้นไปตรงนู้นครับ ดูเห็นก้อมนะครับขาวๆอยู่นะ แถวนี้นะครับโอ้โห นะครับแล้วก็มากันที่กัดเดิมของบ่าวลุปนะครับ บ่าวลุปเอามาลอยไป เมื่อตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวบ่าวลุปจะมาลองเก็บเล่นะครับว่าจะได้ปลาไหมไปกัน ยังมังไม้ละปลา โอ้ยปลาหมอครับปลาหมอ โอ้ย ปลาดุก โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ เต่าตั้มตัวนี้ โอ้ พักกามก่อนนะครับ โอ้มันอันตรายครับมันจะที่กัด โอ้ โอ้ อะไรนู่ ลูกชน เก็บรับวะครับ โอ้ย ต้องเก็บรับคนตกเลยคนตกเลย เดี๋ยวบรรลุบัตรกันก่อนนะครับคอยมาลอยกันไหมเราตรงนี้ หลายตัวหลายตัวรอบนี้ ไป โอ้โหปลาดุก ใหญ่เลย โอ้โหปลาหมอตัวนี้ ไม่เอ้ยไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับสุดยอดนัดวันนี้ โอ้ย ลูกปลาดุก โอเค ไปวัวที่สองกันครับ โอ้ฝนก็ตกหนักครับ โอ้ย อยู่กันครับ โอ้โหปลาหมอมาครับรอบนี้ ตัวใหญ่ๆ สุดยอดสุดยอด ไป หัวที่ 3 แล้ว เอาละครับทุกคน มาหัวนี้นะครับ หัวสุดท้ายแล้วนะครับ ว่ารอบนี้บ่าวลุปลงไว้สามหัวนะครับ แล้วก็เมื่อกี้หนึ่ง สอง อันนี้หัวสุดท้ายนะครับ ที่เดิม แต่รอบนี้ลึกกว่าเดิมนะครับ พร้อมแล้ว เราจะมาดูกันว่า หัวนี้จะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ แต่วันนี้รู้สึกหมาน <laughs> โชคเข้าข้างครับ โอเค ไปกัน คือว่าหัวนี้น้ำมันลึกนะครับ บ่าวลุปขออนุญาตไม่พากล้องลงไปนะครับ <laughs> มันลึกแรงครับ ไป เอาละครับเพื่อนๆ มาแลผลงานของหัวนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ปลาสด ปลากระสูบ นี่ปลาอะไรวะ โอ้ย ยี่สกนวลจันทร์ไม่รู้ ยังไม่ตก นี่ครับ โอ้ย โอ้โห แม่ปลาหมอ โอ้ สุดยอดครับ ปีนี้ปลาหมอเติบๆ ไป กลับบ้านกัน ไปปลดปลากันครับ เอาละครับเพื่อนๆ เรามาปลดปลากัน โอเค คนละมึง โยนขึ้นนะ โอเค ครับ ต้องปลดค่อยๆ ครับ บางตัวมันไข่ครับ เราปลดหยาบๆ ไข่มันเม็ด โอ้โห ยังเป็นอยู่เลย โอ้ย อันนี้บ้านบ่าวลุปเรียกปลาขี้ขมนะครับ ปลาขี้ขม ปลาแบบนี้ ปลาโสดครับ ปลาไม่มีแฟน <laughs> อันนี้ภาคกลางก็เรียกปลากระสูบใช่ไหม ปลากระสูบ อันนี้ตัวเล็กนะครับปลานี้มันจะโหตัวใหญ่เป็นกิโลอ่ะ เป็นกิโล แต่ว่าตัวเล็กก็ ทำเผื่อนะ น่าอยากตัวใหญ่ครับ <laughs> แบบนี้ปลาหยดกล้วยนะครับ บางคนเรียกปลาซ่า บางคนเรียกปลาบ้า เดี๋ยวบนก่อนนะครับกัดมันยาว เดินไปเดินมาบดยาว นี่ คือไม่ใช่ว่าบรรลุจะดักปลาตัวเล็กๆนะครับแต่ว่า แถวนี้มันไม่ค่อยมีปลาใหญ่ครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งหัว นี่ครับ โอเคหัวเล็ก ไปหัวสอง อ๋อหัวนี้นะครับ กัดกอง มา หัวนี้คือหัวบนสุดกับหัวเด็ก มาเดี๋ยวกัน คำพอดีนะ <laughs> วางอย่างนี้ นี่ ปลาจอนชัยนะครับ ปลาช่อนแต่เป็นบ้านผมเรียกช่อนชัย <laughs> ไม่รู้เขาเรียกภาษากลางเขาเรียกอะไร มันจะตัวหัวยาวๆป้อมๆสีลายๆหน่อย อยู่คล้ายๆ alligator นะครับ อยู่คล้ายๆปลาชนอเมซอน แลวัวแลวัว ไม่ แต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่ครับ <laughs> ปลาชนบ้านเรา
หัวนี่ใหญ่จริง
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้มาแล้วมาเลยผลงานกันครับบรรลุกอเก็บทั้งหมดเลยนะครับ3หัวนะครับแล้วก็ ไป มาดูกันนะครับ พอใจได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวบรรลุจะ ทำการชั่งเลยนะครับ โอ้โห เต็มพอดีเลย โอ้โห หัวแข็งครับวันนี้ โอ้โห เฮ้ย เท่าไหร่นี่ 4.87 <laughs> ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ไปทำปลากัน พร้อมแล้วทำปลา เดี๋ยวเราจะแกงกันเลย แกงส้ม วันนี้เชฟแม่ไม่ได้ช่วยนะครับ บ่าวลุป เชฟบ่าวลุป <laughs> โอ้ย ยังเป็นอยู่เลยครับ ก็ตั้งใจว่าแต่เดี๋ยวไอ้ตัวที่เป็นก็น่าจะได้ขังไว้บ้างนะครับ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สามตัวครับ สี่ ห้า โอเค ปลาหมอ สี่ห้าตัวได้ครับ อันนั้นปลาดุกสองตัว ไปครับ เดี๋ยวจับขังกัน เอาละเพื่อนๆ มาทำปลากันครับ เดี๋ยวได้แกงส้มกัน เมื่อวานแบตเตอรี่หมดนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ ทีนี้เรียกว่าบ่าวลุปวันนั้นทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่เขาไม่ได้แกง เพราะว่ามันค่ำแลงนะครับ เหนื่อย หิวนะครับ หิว หิวก็เลยกินข้าวไปก่อนนะครับ มาวันนี้นะครับ บ่าวลุปก็มาแกงนะครับ นี่มาให้ชมกัน โอ้ย เลือกเฉพาะปลาหมอกันเลย ใส่ปูด้วยสองตัวนะครับ สุดยอดแกงภาคใต้บ้านเราก็คือแกงส้มนะครับ ใครที่แกงส้มกินหรอยนะครับ แกงอื่นไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> โอเค ชิมสักนิดนะครับ สักบูด สักบูด ใส่ส้มแล้วครับ เดี๋ยวใส่ปูกันสองตัว <laughs> กินให้หมด ใช้ได้ครับ ไม่ค่อยถึงส้มที แต่ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเติมส้มสักนิดก็ได้เลย เอาละครับ บ่าวลุปลองแลนะครับ พาเพื่อนๆ ไปลอยกัดนะครับ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ วันหลังนะครับ บ่าวลุปจะพาไปหล่าวนะครับ ไปหาปลา อาจจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันนะครับ กดไลค์กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวลุปนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่หล่าว จะเป็นอะไรนั้น บ่าวลุปพาไปลองแลอะไรนะครับ ก็ว่ากันหล่าวนะครับ วันนี้นะครับ บ่าวลุปก็คงจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลากันไปก่อน เรื่องนี้ เดี๋ยวไปตักข้าวร้อนๆ กินกับแกงส้ม หรอยแน่ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
หม้อ ใส่หม้อไปไหนนะ ไม่มีผักอะค่ะ